โทษทีเมื่อกี้มีเสียงน้องๆเดินขนของกัน นะครับ มา ดูซิ จะได้อยู่ต่อ หรือจะได้กลับนะครับ ของพี่แว่นเขาด้วยหมวกสะสมเขาอีกแล้วครับ มาสิ อันแน่ อันแน่ ไวเซอร์ครับ ไวเซอร์ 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 น้องอุ๊ย น้องเดินกันอีกรอบนะจ๊ะ โอเค มา คราวนี้ได้ต่อ เควินชวันเดินโมเดล อาร์ โฟร์ ครับ เดี๋ยว อาร์ โฟร์ ไหม Quantum J โทษที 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 ไม่มี ไม่มี อาร์ โฟร์ ครับ Quantum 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 เอส เอ ไอ อ้าว เดี๋ยวนะ ก็แบบ Quantum นี่ก็ใส่อะไรตัวเดียวกันกับ อาร์ ไฟว์ อะไร กลับบ้านนะลูกนะ พี่พี่กลับบ้านนะ ถึงเวลาตอนนั้นอาจจะเปลี่ยนชิวครับ เพราะว่าผมขอดอยแว่นไว้ ผมบอกแว่นว่าผมชอบชิววันนี้ผมอยากได้ครับ ขอได้ไหม พี่แว่นก็บอกพี่หามาสับได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้รอดกลับบ้านได้แต่ว่ายังไม่ให้กลับครับ เดี๋ยวผมจะพาใบนี้ไปปิดจ็อบกับร้านใหม่ผมอีกสองวันนะครับ เดี๋ยวผมขอขนไปเพราะว่าหมวกใบนี้นะครับ เป็นหมวกที่ full color เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มันทำให้ผมอยากไปเทียบสีกับทางร้านใหม่กับผมนะครับ เพราะว่าที่นั่นครับ เทาสิบแปด ใช้เทาสิบแปด จ้ะ โอเค งั้น เดี๋ยวไปเจอกันที่ใหม่นะจ๊ะ ราชพฤกษ์ซอยหกครับผม เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Schwantz นะครับ ที่อยู่บนโมเดลของ Quantum J นะครับ ใบนี้ก็มาทำโปรแกรม Detailing เฉยๆเลยนะครับ มีการรื้อล้างครับ ปรับผิวชักเงาขึ้นมานะครับ แล้วก็จบด้วย Wax ตัวของ Menzerna นะครับ Menzerna Protect โฟร์ นะครับ ตอนนี้ย้ายร้านร้านก็เล็กลงอีกแล้วนะครับ จ้ะ มันหลายสิ่งอย่างหลายปัจจัยนะครับ นี่ รถ limited อย่างนี้ชอบมาก โอเค ตอนนี้งานก็ run ไปเรื่อยๆนะครับ สถานที่ใหม่ส่วนใหญ่จะใกล้กับการเดินทางของลูกค้ามากกว่าเดิมเยอะๆเลยนะครับ ใบนี้จบสวยครับ ไม่ได้มีอะไรติด อืม ดูรอบๆนะครับ บอกเลยนะครับ Schwantz Schwantz โมเดลนี้อยากได้ แล้วก็สีเขาสดมากนะครับ ดูสินะครับ สีสดเนาะ สวยครับ สวย สวยจริงนะครับ โอเค งั้นเจ้าเควิน Schwantz ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ